วงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับโทรไปที่ 026882324 แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับท่านพันตำรวจเอกมนูญคูณสมบัติท่านประธานรุ่นจังหวัดราชบุรีนะครับขอเรียนเชิญเพื่อนตำรวจตชด.รุ่นเขาชนไก่พบปะสังสรรค์ในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ภูผาพึ่งรีสอร์ทอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีครับ
เอาละครับคู่นี้ก็ศิลปะกับพละกำลังนะครับจังหวะฝีมืออาวุธมวยสวยงามก็ต้องพรานพยัคฆ์นะครับจอมเผด็จนี่ประเภทขาแรกขาลุยนะครับขยับเข้าไปเตะขาต่อยหมัดหนักแรงประมาทไม่ได้นะครับพรานพยัคฆ์นี่ทีเด็ดอยู่ที่ ลูกเข่าลอย2ชั้นเลยครับเคยได้ รับเงินรางวัลพิเศษไป2ครั้งติดเลยครับ
คู่นี้ก็เป็นนักชกที่ น่าสนใจครับมุมแดงนี่แหมเชิงชกฝีมือยอดเยี่ยมเลยครับ รูปร่างหน้าตาโง่เฮงนี่แหมแถวหน้าอยู่แล้วครับ เจอกับจอมเผด็จ ณุปราณบุรี จากสายศึกของเกียรติเพชรนะครับ ประเภทกระดูกขัดมันครับเตะขาต่อยหมัดแรงเลยครับ ขอบคุณพี่เดียด้วยนะครับโปรโมเตอร์ศึกเกียรติเพชร โปรโมเตอร์ชุนด้วยครับ แล้วก็พี่นุปานบุรีครับที่ส่งจอมเผด็จนี่ มาเจอกับ พรานพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวงครับ ในรายการศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม พอมีต่างศึกต่างสายแล้วแฟนมวยก็ กรี๊ดกราร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นี่ขอให้ต่างศึกนี่มันไม่มีง่ายๆครับกว่าจะแพ้กว่าชนะนี่ น้ำลายก็เหนียวคอเลยครับพี่บอล
ครับนี่ครับ มาโอ้โหนี่ครับมาเข่าสองชั้นมาอีกแล้วครับพรานพยัคฆ์มาแต่ว่าระวังนะครับมาจอมเผด็จแกประเภทโป่งปังโป่งปังมาจังหวะกระโดดมานี่โดนหมัดดักไปนี่มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ก็ดูว่าเดินขยับเข้าไปนี่มีหมัดเป็นอาวุธเด็ดแน่นะครับจอมเผด็จต่อยไม่หยุดเหมือนกันโอ้ยโดนลำตัวเข้าไปทำท่าหยุดโอ้ยมาแล้วครับชุดใหญ่ๆนะครับไหวไม่ไหวนะครับต้องปิดป้องอยู่โอ้โห หมัดสุดท้ายจิ้มเข้าไปที่สีข้างนี่อย่างหนักครับ กรรมการน่าจะยุติการชกเลยครับเพียงยกแรกเท่า
ทีมเยือนเอาอีกแล้วครับโอ้โหจอมเผด็จ ณุปราณบุรี วันนี้ใส่สกอร์ให้ทีมงานเกียรติเพชรอีกแล้วครับ ลงล่างปิดล่างแกขึ้นบนครับโอ้โหดู นี่ครับโอ้โหจบสุดท้ายฮุกขวาเต็มลำตัวเลยกุย
แม่ชุดเดียวจริงๆนะครับ จังหวะรัวหมัดครับของจอมเผด็จครับที่ต้องบอกว่าเด็ดขาดจริงๆแล้วดูครับปิดท้ายด้วยหมัดขวาครับนี่ครับโอ้เข้าลำตัวสวยงามมากนะครับ ทุบเข้าไปครับดูฮะ คือโดนจนเจ็บไปแล้วนะครับช่วงนี้นี่คือเอาตัวรอดครับแต่ว่าแม่ไม่รอดครับ เนี่ยรัวเข้าไป นี่พยายามบล็อกแล้วนะครับแม่แต่ว่าไม่มีลูกอื่นเลยครับเป็นเป้านิ่งให้จอมเผด็จนี่ได้สอยครับทางด้านพรานพยัคฆ์ แล้วดูหมัดสุดท้ายครับ เปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มลำตัวครับพี่บอล
ครับโอ้โหดูครับ